สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ หำโต้นแชนแนลครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกอ่างเบงครับ ก็ เมื่อกี้เรามาถึงจุดที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะอันเนี้ย ที่จอดรถอยู่ตรงโน้นนะ โอเคเดินเข้าไปหน่อยนึงครับ ไปเลย วันนี้อุปกรณ์มาพร้อมครับอุปกรณ์เล่นน้ำนะ เดินเข้าไปดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะครับ เป็นลำธาร อันนี้ก็จะตื้นเขินเนี่ย ฝนตกนิดเดียวเอง เดินเข้าไปครับ เจอน้ำตกแล้ว ฝั่งด้านขวามือเราเนี่ยก็จะเป็น ต้นไม้ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอ <coughs> น้ำกำลังพอดีครับผมนะ เล่นเลย นี่แหละ จุดตรงนี้ไม่ใช่อุทยานนะครับ ไม่ใช่อุทยานเราก็เลยมาเล่นน้ำได้ฮะ ใครตรงนั้นน่ะสองคน มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่รอเลย นะฮะ สวยอยู่ครับ ก็จะเป็นลำธาร ตื้นเขินนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ก็ เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งครับประมาณ200 เมตร ก็จะเจอน้ำตกครับ น้ำตกอ่างเบงครับ กำลังพอดีนะครับ นะ ก็โอเคนะฮะสวยอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็น หินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างคือน้ำตกตรงนี้มันไหลจากน้ำตกเขาบรรจบนะครับ เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากเขาบรรจบ แล้วก็มันจะตกลงมาตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆอ่างนะครับ เนี่ย ก็น้ำตกลำธารอันนี้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆจนถึงเขาบรรจบนะครับไปเรื่อยๆเป็นลำธาร ก็จะเป็นลำคลองไปเรื่อยๆฮะ ยังไง น้ำพอเล่นอยู่นะ สวยอยู่ครับ วันนี้อุปกรณ์เล่นน้ำของเจ้าตัวเล็กเอามา ด้วย กับอะไรครับ เดี๋ยวลงไปดีกว่านะครับ โอ้ลื่นอยู่นะลื่นอยู่ตรงนี้ลื่น มันลื่นอยู่ อ่ะ ตรงนี้หรอก อาใจ ลงไปดีกว่าครับ โอ้พอดีครับ ไม่ลึกไม่ลึก ไม่ลึกครับไม่ลึก <laughs> ถามว่าลึกไหม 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 มาดิมาดิ <laughs> ถ่ายใต้น้ำนะครับจะเป็นตัวปลา มีปลาตัวเล็กตัวน้อยนะ ฮะ ได้ สวยมากนะครับ สวยอยู่นะ น้ำกำลังดีครับน้ำกำลังดี ใสอยู่สดชื่น เล่นน้ำไหมลูก เล่นน้ำเร็ว เล่นน้ำมา นะ โอเค โอเคเดี๋ยวมาเล่นน้ำกันเนาะ